สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหุ้นเด็ดหุ้นร้อน หุ้นที่มีความเคลื่อนไหวอย่างโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ ดัชนีปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศที่ทิ้งตัวลงมาหลังนักลงทุนหวาดผวากับอุปสงค์น้ำมันที่ลดลง จากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดทั่วโลก นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากการคิดคลังน้ำมันของสหรัฐกำลังกักเก็บน้ำมันใกล้เต็มความจุท่ามกลางภาวะน้ำมันล้นตลาด ส่งผลให้สัญญาณน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสหรือ ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กโหม่งลงโลกพื้นโลกอย่างจังค่ะ โดยทรุดตัวลงสู่ระดับติดลบเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยสัญญาณน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนพฤษภาคมร่วงลง ห้าสิบห้าจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ หรือ สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ลบ สามสิบเจ็ดจุดหกสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือ สบค เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ พบผู้ติดเชื้อยืนยันติดเชื้อรายใหม่ สิบเก้า ราย ทำให้มีจำนวนผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย จำนวนผู้หายป่วยรวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยแปด ราย กลับบ้านเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย รวม สี่สิบแปด ราย ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล หกร้อยห้าสิบห้า ราย โดยเช้าวันนี้ดัชนีตลาดปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามจุดสี่หก จุด ลดลง สิบสองจุดเก้าสี่ จุด หรือ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านบาท และจากการที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ราคาน้ำมันที่ทรุดตัวลงแรง ส่งผลให้ราคาหุ้นกลุ่มพลังงานปรับตัวลดลงยกแผง นำโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที ลดลง สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือ พี ที ที อี พี ขยับลง หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที จี ซี ปิดลบ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนหรือท็อป ทรุด หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนหรือ ไอ อาร์ พี ซี ร่วง สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ค่ะของนักวิเคราะห์กันบ้าง เริ่มจากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ก็ประเมินว่าแรงขายหุ้นพลังงานต้นน้ำคือ พี ที ที อี พี และบริษัทแม่คือ พี ที ที จะเป็นเพียงระยะสั้น หลังน้ำมันเบรนท์ยังยืนบวกได้ จึงไม่ควรตื่นตระหนกหรือแพนิคขณะที่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีให้ความเห็นว่าราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ที่ปรับตัวลงสู่แดนลบจะส่งผลต่อเซนติเมนต์การลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราแต่อยู่ในกรอบจำกัด เนื่องจากผู้ประกอบการบ้านเราส่วนใหญ่ใช้ราคาน้ำมันดิบดูไบและน้ำมันดิบเบรนท์เป็นการอ้างอิง ซึ่งราคาจะผันผวนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับ ดับเบิลยู ที ไอ ซึ่งเป็นราคาในตลาดซื้อขายล่วงหน้า และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังในที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราหุ้น Inside ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ